ค่ะท่านผู้ชมคะที่บวรศีรษะอโศกอีกหนึ่งบรรยากาศนั่นก็คือการร่วมกันใส่บาตรนะคะข้าวใหม่ๆหลังจากที่เราได้เก็บเกี่ยววันนี้เราได้รวบรวมมาตุ้มมาโฮมกันที่งานบุญลำข้าวที่ น่าน่าจะเป็นใจกลางหมู่บ้านเลยล่ะค่ะก็ถือว่าวันนี้เป็นวันบุญตั้งแต่เช้าเราก็มีกิจกรรมงานบุญลอมข้าวนะคะแล้วก็ช่วงเช้าบรรยากาศแบบเนี้ย ข้าวใหม่ ในการทำบุญก็คือสิ่งที่ประเสริฐที่สุดแล้วล่ะค่ะวันนี้เราได้มาทำบุญกันนะคะทั้งบวรเลยล่ะค่ะไปดูบรรยากาศกันค่ะนะคะ เรียกได้ว่าทุกชั้นมหลังจากทำข้าวหลามเสร็จนะคะก็มา ทำบุญตักบาตรร่วมกันนานแล้วนะคะบรรยากาศแบบนี้นะคะ ก็ไม่ได้จัดเท่าไหร่เนื่องจาก โควิด สิบเก้า นะคะแต่เนื่องจากว่าวันนี้ เราเป็นชุมชนที่ปิดอยู่แล้วนะคะก็เลยมาร่วมกันทำบุญในบรรยากาศแบบนี้ค่ะก็จะได้เห็นนะคะการนำ ข้าวใหม่ๆนะคะมาทำบุญนะคะปีนี้เราได้ข้าวอยู่ที่สามสิบ ตันนะคะน่าจะประมาณสามสิบตันนะคะจากที่มีการรายงานนะคะถือว่า ได้ได้เยอะได้เยอะไหมเรากินที่ยี่สิบเรา เรากินที่ยี่สิบเราบริจาคที่ยี่สิบหก ก็ถือว่าโอเคสำหรับการใช้ในแต่ละปีนะคะปีนี้ต้องบอกเลยนะคะว่าเป็นการ เป็นธีมของการสร้างอาหารนะคะความอุดมสมบูรณ์ข้าวจะราขึ้นราคาลงแต่ว่าด้วยความที่ ด้วยความที่ เรามีข้าวอยู่ในบ้านก็จะ อุ่นใจนะคะบรรยากาศแบบนี้ที่บวรศีรษะอโศกค่ะนะคะหลังจากทำข้าวหลามเสร็จก็มาร่วมกันทำบุญตักบาตรนะคะถือว่าคึกคักทีเดียวค่ะที่บวรศีรษะอโศกแห่งนี้นะคะเราจึงได้นำเรื่องราวต่างๆนะคะของประเพณีวัฒนธรรมที่เราได้ดำเนินสืบต่อกันมานะคะเป็นประเพณีที่งดงามนะคะ ส่วนน้องๆก็ได้เรียนรู้การทำบุญตักบาตรร่วมกันในเช้านี้นะคะบรรยากาศแบบนี้กับอากาศหนาวๆโอเคเลยนะคะ ได้ให้มาเห็นนะคะบรรยากาศทั้งหมดที่เราได้ ได้ร่วมกันเหน็ดเหนื่อยจากฤดูการทำนาวันนี้นะคะก็ถือว่าเป็นวันที่ฉลองนะคะมาร่วมกันฉลองกับเรานะคะเราจะฉลองบุญล้อมข้าวเรียกได้ว่าตุ้มข้าวใหญ่เลยละค่ะเป็นงานบุญที่เรา ทำทุกปีนะคะปีนี้ก็ได้ดำเนินการทำมาเช่นกันนะคะ วันนี้ข้าวได้ถูกนำมาแปรรูปเป็นเมนูต่างๆไม่ว่าจะเป็นข้าวเหนียวนะคะหมูปิ้งนะคะที่เป็นมังสวิรัติแล้วก็จะมีเรื่องของ ข้าวเปียกแล้วก็ข้าวหลามนะคะ เอาให้อิ่มกันเต็มที่เลยนะคะสำหรับบรรยากาศนะคะ บุญล้อมข้าววันนี้นะคะ มาร่วมกันสนุกสนานมาร่วมกันสืบสานประเพณีอันดีงามกับพวกเราได้นะคะ ที่งานบุญล้อมข้าวศีรษะอโศก ถ้าหากมาไม่ได้เดี๋ยวทางบุญนิยมทีวีเราจะเก็บภาพนะคะ และบรรยากาศมา ให้ได้ชมกันนะคะ สามารถติดตามทั้งช่องที่นี่ศีรษะอโศกแล้วก็เป็นอยู่กับกำมัญญานะคะ จะมีเรื่องราวของชาวศีรษะอโศกมาบอกเล่าให้ฟังในทุกๆช่วงนะคะ ที่เป็นรายการที่เราได้ดูแลแล้วก็รับผิดชอบนะคะ นี่คือบรรยากาศส่วนหนึ่งนะคะ ในงานบุญลำข้าว เป็นงานประจำปีที่เราจัด ทุก ปีนะคะ จัดขึ้นปีละหนึ่งครั้ง ในเดือนธันวาบรรยากาศหนาวๆแบบนี้นะคะ มางานบุญลำข้าวกับเราได้เลยนะคะ ที่ศีรษะอโศกค่ะ